สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ
ขาดพลังงานแล้วนี่
หืม ก็ซุ่มขาดนะ ไม่รับสมัครเพิ่ม อ่ะครับพี่น้อง เสียงบีบแตรดังแป้นแป้น ไรติ้งของเราน่าจะมาลงแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา สี่โมงกว่าแล้วครับน่าไลติ้งของเราลงมาแล้ว เอฟเอไปเพิ่นได้มั้ง เล็กไหม ไม่ดึงเอฟเอแล้วมั้ง นี่ครับพี่น้องทีมไลติ้งของเราครับ
ฉีดยาบอกหมอควายมาแล้ว
แค่ไปขายผมอ่ะ ขายผมใจไป แม่มา แม่มา โอนแล้วสิ
คือบ้องบ้องมัดอะไร
โอนบ่
โอนให้แล้วเนาะหกสิบบาทอ่ะ
มีสลิปบ่มีสลิปบ่
โอ้ก็มีแล้วเนาะ
แต่บางหลักฐานเอาหลักฐานมายืนยันนะ
ลบทิมเบิดแล้ว
มันนานอ่ะเราไม่มีหลักฐานยืนยันมันต้องโอนแล้วต้องเอาหลักฐานมายืนยันนี่ อืม ขาดลักว่าโอนอะไรได้พอนะจากกันสลิปบ่มีไหมมีแต่ว่าโอนเลยไหมเรียกว่ายี่กับมาถามไหม
ว่าที่บอกแบบกับลูกพี่ลูกพี่บอกว่าตัดไป
ตัดหลายมือแล้วไม่ทันใจอ่ะ
เออ
ว่าที่จ่ายให้ว่าท่าน
โอนแล้วนะฮะ สลิปสลิปใบบ้างไหมโอนแล้วนะเรียกบัญชีก็มาถามไหม ให้น้อง เรียกบัญชีก็มาถามไหมถามธนาคารหน่อยสิไหม
ติดวันหลังตัดครึ่งนึงพอจ่ายก่อนเราค่อยตัดอีกครึ่งนึง
เออได้เลยได้เลยอืม ถามว่าธนาคารอะไรเขาบอกธนาคารไปกันแล้วเลยเรียบร้อยแล้ว อ่า ฮะ
ติดไฟแล้วเด้อ
อ่าญาติมาญาติมา
ติดไฟแล้วนะ
ไปไปอย่ามายุ่งไปไกลไปไกล
ได้ครับบ่า อ๋อญาติมาญาติมา
ติดไฟแล้ว เข้าไปต้องบ่รับกู
ว่ามันมีเสรีมายืนยันเลยมาถามธนาคารหรือซื้อบ่ถามเรียกบัญชีไหม
จ้าเอออยู่ประมาณนั้นแหละ เอออยู่แถวๆนั้นแหละ
ธนาคารยังบอกไทยพาณิชย์เรียบร้อยพะนะไม่ไหววะ โอ้ดูมากจริงเหรอ
หากินแบบพี่ซะเหรอ โอ้
นี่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 มันให้หาบ่เนี่ย
ฮะ เอ้มันโอ้มัน
มันเหนียอะไรดิ
สไลด์มันไหลข้างล่างอ่ะ
เหนียเหนียเห็นป่ะมันเป็นเหนียดิ
ไม่ใส่กุ้งนั่นใส่หมดเลย
นี่เบ็ดมีเงี้ยมี
เหนียวใส่กุ้งของนี้
เนาะ
เนี่ยหัวหารนี่กูว่าอย่าประจำปากได้ใส่กู
มีไหม
ใส่ด่าง
ใกล้อยู่ป่ะ
ห้าสิบโล
อ่ะโอ้เอา ปูดแต่มันแรงปูดป่ะ
บ่
หมื่น
บาปด้วย
<laughs> อ่าพี่น้องนี่ครับทีมไรติ้งของเรา บึบบับบึบบับบึบบับพละชิ้นสองชิ้นครับ พละสามรอบสี่รอบเรียบร้อยครับพี่น้อง
ไปที่นี่เรื่องเล็กได้หลาย ใต้เหรอ
ไปเอาแล้วให้นี่ย้ำขึ้นน่ะ เออย้ำขึ้นย้ำขึ้นมันจะขึ้นนี่ย้ำไม่มันห่อนมันลง เอาขวดโค้ไว้น้องเฮ็ดเฮ็ดเอาขวดโค้เฮ็ดขึ้นเอาไอ้หนูเนี่ยใส่ไม้เราก็ไปดักเอาเลย
นี่เลยตีเนี่ยเนี่ยปอบท่าน ตะกัวบอกท่านพลาดไปเห็นจมบุยบุยข้าง ข้าวอันอันขี่สไลด์
<laughs>
โอ้จะฟาดเป็นมือไม่ได้ป่ามันหรอก
เออ
ตะกัวออกแล้ว เราใส่เด้เงียบปอบอยู่นะไปจับกินด้วยนะ
ดีไปละมันจมมันน่ะ
จมแล้วก็ห้ากระสไลด์มาที่ปุ่มผมเลยเนาะ
<laughs>
ไปกดลงเนี่ย จะได้ไปบอกเราเลยเกี่ยวเลย
แล้วกลัวไงเนี่ย
เราได้กลัวแล้ว ได้กลัว อันนี้ความเป็นเงาะนะ
เนี่ยพี่น้อง
ว่ายังไงมันตูดไปอ่ะ ตูดได้ยังอ่ะ
ไม่ได้ผิดไม่ได้เถือกไม่ได้ ไม่ห้ามบิดมองเลย
พี่นึกว่า
อ่า อ่าพี่ดอกบาได้เสีย อ่า อ่า
เปิดช่องไป
ครับพี่น้อง เอฟ ซี มาปูเสือปูสารแล้วครับกำลังลังไหลมานะครับจับจองมองหาที่นั่งกันนะครับค่ำคืนนี้ สาวน้อย สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ท่าโพสีนะครับ อืม ครับ เอฟ ซี อ่ะลังไหลกันเข้ามาแล้วครับคุณครับ อ่ะ เอฟ ซี แล้วมาปูเสือปูสาแล้วครับพี่น้อง แป๊บเดียวครับพี่น้อง นี่ครับทีมไรติ้งของเรา นวงยางนวงยางนวงยางแป๊บเดียวครับ
เมื่อหาเมียมึงก็จะมาอยู่กับเพิ่นนั่นเมียอยู่บ้านอยู่ซองมาหาเจ้านี่สิมึงอ่ะ เมียอยู่บ้านอยู่ซองมาหาเฮ็ดงานมาเฮ็ดเจ้านี่
เอาค่ำนี้นะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเลยพี่น้อง วันที่ยี่สิบห้านี้ใกล้จะถึงนะครับ on tour รอบนี้นะครับเข้ากลุ่มปิดนะครับหกวันหกร้อย หกสิบหกบาทครับ
บอกว่าแล้ว เออ
พี่คนดีได้เขาก็ปากก็ตีอยู่พี่ พี่ เอาคุยหน่อยก็ได้เกี่ยวเนี่ยเขาก็ได้เอานิ้วสีนี่ล่ะ
อ่า เอาพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับพี่น้องแต่อย่ากดตามโฆษณาครับ ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า พี่น้องโอ้